มีไมตรี แชแนล มาแล้วค่ะ วันนี้มีพี่สาวใจดีที่น่ารักที่ชื่อว่าพี่เหมียวนะคะ พี่เหมียวเมตตาน้องส่งเซตของฝากจากอุบล เป็นเซตก๋วยจั๊บญวนมาให้ค่ะ แล้วมีไมตรีก็เลยลองทำก๋วยจั๊บญวนตามวิธีการที่พี่เหมียวให้มา ลองดูครั้งแรกนะคะ จัดการเตรียมผักต่างๆก่อนค่ะ มีต้นหอมผักชีและผักชีใบเลื่อยนะคะ ซอยตามชอบเลยค่ะ มาดูเส้นกันนะคะ พี่เหมียวให้เส้นมาสองแบบ ก็คือแบบสดและแบบแห้งค่ะ ส่วนหมูยอนั้นเราได้มาจากตลาดแถวๆบ้านนะคะ เนื่องจากว่าหมูยอจากอุบลเสียระหว่างทางค่ะ น่าเสียดายมากเลยนะคะ จัดการอุ่นน้ำซุปค่ะ น้ำซุปนี้นะคะ ได้มาจากการซื้อต้มเล้งมาค่ะ สั่งต้มเล้งมาแยกน้ำ แล้วก็แยกหมูออกมานะคะ เครื่องปรุงไม่ต้องปรุงค่ะ ขอเป็นน้ำซุปเชงเชงเลย พอน้ำซุปเดือดก็นำเส้นสดลงไปต้มค่ะ ในขั้นตอนนี้ห้ามหยุดมือเลยนะคะ แล้วเส้นก็จะเริ่มสุกขึ้นเรื่อยๆค่ะ มาพร้อมกับความหนืด และจนกระทั่งเส้นใสสุก แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ อีกคนนึงอยากจะเติมไข่ลงไปด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ของมีไมตรีเองนะ ไม่ดราม่านะคะ ชามนี้ทานเองจ้า จัดการตกแต่งชามค่ะ เราจะจัดการตกแต่งชามของใครของมันนะคะ อันนี้เป็นหอมเจียวที่มาในเซ็ตหอมมากๆค่ะ แล้วก็มีพริกผัดด้วยนะคะ พริกป่นที่ผัดมาหอมแล้วก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ด้วยค่ะ อร่อยมากเลย แอบดูฝั่งกระนู้นกันนะคะ ว่าเขาตกแต่งชามยังไง โอ้ยหัวจิปวด เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากที่เคยซื้อรับประทาน วันนี้ได้มาลองทำเอง ยอมรับว่าเป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นและก็ลุ้นมากๆเลยค่ะ การได้ทำสิ่งใหม่ๆ ก็ย่อมทำให้หัวใจเราเต้นแรงแล้วก็มีชีวิตชีวานะคะ สำหรับมีไมตรีแล้ว เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เป็นความสุข มักจะเก่งมากเลยค่ะ เก่งเก็บมาไว้อยู่กับตัวเอง แต่เรื่องไหนทุกข์ขออนุญาตผ่านไปไวๆเลยนะคะ และวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณพี่เหมียวมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ และท้ายสุดนี้ขออนุญาตฝากมีไมตรี แชแนล ทั้งทาง YouTube และ Facebook Page ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ